สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 1-17 กุมภาพันธ์ ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิกค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ การคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมได้รับผลสิ่งที่ดีๆ แต่คนเรานั้นจะได้รับผลก็ต่างกันออกไปทำเหมือนกัน แต่เวลาที่จะได้รับอาจจะแตกต่างกันออกไป จงเชื่อมั่น จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพิจิกประจำสัปดาห์นี้ค่ะ วันที่ 1-17 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ระมัดระวังเกณฑ์การใช้จ่ายเงิน อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนการเงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย ระมัดระวังลูกหนี้ไม่เป็นดังเป้าหมาย การเงินจะมีเรื่องติดขัดเกิดขึ้นค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตายต่างๆ ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุก็ให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังก็เป็นไปได้ยาก ความรักก็มีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น สิ่งที่หวังสิ่งที่คิดไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังค่ะ แต่ยังไงก็ตาม วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ ขอให้มีใจที่อดทน มีใจที่เชื่อมั่น ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ จะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ อาจจะเป็นโชคได้ทั้งหญิงและชายค่ะ เป็นไปได้ทั้งหญิงและชายไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเป็นชายผิวดำหญิง อย่างเดียวนะคะ เป็นไปได้ทั้งชายและหญิงค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาและสายน้ำที่หมุนเวียนเคลื่อนไปจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษางานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ การเดินทางไกลต่างประเทศจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่เกณฑ์การงานแม้จะเหนื่อยแม้จะยากแต่คุณก็จะฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอีลุงตุงนางเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ แต่ก็ยังคงเหนื่อยกับสิ่งรอบข้าง เหนื่อยกับบริวาร บริวารอาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง หรือไม่เช่นนั้นคนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของเทวดา ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ แม้ข้างในใจลึกๆ จะมีเรื่องเศร้าทรมานใจ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาบางครั้งคนมีคู่อยากเดินหันหลังให้กับความรักแต่ด้วยบางสิ่งบางอย่างยังคงไม่สามารถที่จะก้าวผ่านพ้นจุดนั้นไปได้ค่ะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังค่ะบางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจคำพูดบางอย่างอาจจะต่อหน้าแล้วดีลับหลังเราก็ให้ระมัดระวังค่ะค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลใจหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาแต่จะได้ความช่วยเหลือจากคนขาวท้วมที่จะเข้ามาช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงในบางอย่างแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะแม้จะลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจแต่ก็ไม่สามารถพูดกับใครได้เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างในค่ะมันเป็นความรู้สึกมันเป็นปมที่อยู่ข้างในบางครั้งหากเราระบายให้ใครบางคน มารับรู้ความรู้สึกของเรา มันก็ดีกว่าที่เราอัดอั้นตันใจค่ะแล้วทุกอย่างจะปลอดโปร่งโล่งแล้วทุกอย่างจะแก้ไขก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงสัปดาห์นี้วันที่ 1-17 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เกณฑ์ของความรักคนมีคู่จะมีเรื่องความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นความรักมีปัญหาอาจจะมีมือที่3เข้ามาสอดแทรกในเรื่องของความรักทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจแม้กระทั่งคนโสดก็ยังคง เศร้ากับความรักเพราะอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของความรักที่ไม่เป็นดั่งใจไม่เป็นดั่งเป้าหมายค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นการเงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายหรือลูกหนี้ไม่เป็นดั่งใจจะมีโชคจากคนผิวสองสีที่เป็นไปได้ทั้งชายและหญิงและโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นขอให้คุณสู้มีสติแล้วทุกอย่างจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแต่ก็ขอให้ระวังอย่าไว้ใจใครมากเกินไปการที่เราไว้ใจใครมากเกินไปมันอาจจะเป็นผลร้ายกับตัวเราก็เป็นไปได้ค่ะระมัดระวังอุบัติเหตุสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นด้วยค่ะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ